ครับสำหรับบทนี้นะครับเรามาเขียนโปรแกรมนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับมาดูวงจรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นะครับอยู่ตรงนี้นะครับขา E เนี่ยนะครับต่อกับพอร์ต3ขา6นะครับ ขา RS นะครับต่ออยู่กับพอร์ตอะไรครับพอร์ต3ขา7นะครับเราก็ได้ต่อวงจรไว้แล้วใน Proteus นะครับเมื่อตอนก่อนหน้านู้นนะครับก็เราก็ต่อถูกต้องนะครับดูนะครับไฟล์นะครับแล้วก็โหลดดีไซน์นะครับ ในที่นี้เราจะไป อยู่นะครับอยู่ในแผ่น CD แผ่นแรกของชุดนี้นะครับ ไฟล์ต่างๆนะครับทั้ง Proteus แล้วก็ทั้งของ programming นะครับจะอยู่ใน CD แผ่นแรกนะครับผมใส่ไว้ให้นะครับอยู่ใน CD แผ่นแรกของคุณนะครับก็นะครับ นะครับก็มาดูนะครับก็อยู่นะครับในนี้นะครับ ก็คือ CD แผ่นแรกนั่นเองนะครับถ้าเปิดดูนะครับใช้ Windows Explorer เปิดดูนะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ เปิดดูนะครับจะได้ ทบทวนการเรียนไปในตัวนะครับเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะครับเราก็เปิดขึ้นมานะครับก็เราก็ต่ออยู่แล้วนะครับขา E ต่ออยู่กับอะไรครับขา E นะครับพอร์ต3ขา6นะครับขา RS ก็พอร์ต3ขา7นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ ก็ตรงสอดคล้องกับในวงจรนั่นเองก็ต่อใน Proteus ก็สอดคล้องกันแล้วนะครับ test ให้ดูว่า work แล้วนะครับ ก็นะครับลอง test ดูก็ work นะครับ มันก็อย่างนี้นะครับ test ดู ครั้งที่แล้วนะครับซึ่งเป็น เรานะครับ test ดูมันก็ work นะครับวงจรใน Proteus นะครับเพราะว่านะครับเราทำไมครับเราเอามาจากฮาร์ดแวร์จริงๆนั่นเองนะครับเราเอามาจากฮาร์ดแวร์จริงๆนั่นเองนะครับมันก็เหมือนกับฮาร์ดแวร์ทุกประการนะครับใน Proteus นะครับท่านไม่ต้องไปต่อฮาร์ดแวร์ให้เสียเวลานะครับท่านฝึกตัวท่านเองนะครับก็คือโดยการต่อวงจรใน Proteus แล้วก็นะครับ work ก็คือ work นะครับ แต่ถ้าไปต่อในฮาร์ดแวร์จริงๆก็บอกแล้วนะครับว่าต้องเพิ่มเติมส่วนไหนบ้างนะครับก็บอกไปแล้วนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับทีนี้มาเขียนโปรแกรมนะครับมาเขียนโปรแกรม Project นะครับ New Project นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะไปเซฟไว้ใน CD แผ่นแรกนะครับของชุดนี้นะครับ ก็นะครับผมจะเซฟนะครับ ตรงส่วนนี้ผมจะตั้งชื่อว่านะครับโปรเจกต์ว่า Calculator นะครับเครื่องคิดเลขนะครับยังไม่เดี๋ยวบทหลังๆหรอกแต่ว่าเราตั้งชื่อโปรเจกต์ไว้ก่อนนะครับว่าCalculator นะครับเครื่องคิดเลขนะครับหลังจากนั้นก็ทำไมครับบันทึกนะครับ มันก็จะให้เลือกเบอร์ IC นะครับเราก็เลือกอะไรครับ Atmel นะครับ Atmel เบอร์อะไรครับที่เราตกลงกันนะครับ ก็คือ 89452 นะครับ 89452 แล้วก็หาหาหานะครับ พอเจอปุ๊บเราก็คลิกนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ตกลงนะครับ add startup code ไหมนะครับ add ไปก็ได้นะครับ หรือไม่ได้หรือไม่ add ก็ได้นะครับ แต่ผมจะไม่ add นะครับ ผมตอบไม่ใช่นะครับ ก็นะครับ ก็สร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ไฟล์ตัวนี้ยังเป็นไฟล์ธรรมดาอยู่ เป็นไฟล์ text ธรรมดาเราก็นะครับทำ Windows ให้มัน Active นะครับ แล้วก็ไฟล์นะครับ save as นะครับ เป็นนะครับ เป็นอะไรครับ ตั้งชื่อไฟล์นะครับ เป็น L นะครับ LCD จุดนะครับ อาจจะเป็นเอา calculator เลยดีกว่านะครับ calculator จุด c นะครับ ต้องใส่จุด c ด้วยนะครับ เน้นเน้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านครับ ต้องใส่ด้วยนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องใส่จุด c ด้วยนะครับ ก็บันทึกนะครับ ปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นทำไงต่อครับ หลังจากนั้นก็ add ไฟล์ calculator จุด c เนี่ยนะครับ ไปไว้ใน source group นั่นเองนะครับ แล้วก็ add นะครับไฟล์นะครับ calculator จุด c ไปไว้ใน source group นะครับ เดี๋ยวพอกดปุ่ม add ตรงนี้มันจะมีเครื่องหมายบวกเข้ามานะครับ ดูนะครับ กด add นะครับปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ มีเครื่องหมายบวกนะครับ หลังจากนั้นก็ close ตัวนี้ไปนะครับ หลังจากนั้นดูนะครับ มันก็จะมี calculator จุด c ขึ้นมานะครับ ก็ไฟล์ตรงกันแล้วนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ add include register ของAT89452 ไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นทำไมครับ หลังจากนั้นนะครับ มาดูที่วงจรนะครับ มาดูที่วงจรนะครับ หลังจากนั้นมาดูที่วงจรนะครับ ขา E นะครับ ต่ออยู่กับพอร์ต3ขา6นะครับ เราก็ทำไมครับ เราก็สั่งนะครับ เราก็ s bit นะครับ ประกาศตัวแปรนะครับ s bit นะครับ s bit อะไรครับ e นะครับ ต่ออยู่กับพอร์ตอะไรครับ e พอร์ตอะไรครับ พอร์ต3ขาอะไรครับ ตะกี้นะครับจำไม่ได้ก็ทำไมครับ ไปดูในวงจรนะครับ e ต่ออยู่กับพอร์ต3ขา6นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ e เราก็ต่ออยู่กับพอร์ต3ขา6นะครับ ทีนี้ s bit นะครับ rs นะครับ ต่ออยู่กับพอร์ตอะไรครับ พอร์ต3ขาอะไรครับ ขา7นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หรือใครไม่แน่ใจนะครับ ก็ไปดูในวงจรไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ขา RS ต่ออยู่กับพอร์ต3ขา7นะครับ เราก็ให้ E RS ต่ออยู่กับพอร์ต3ขา7นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเขียนโปรแกรมจริง ๆ แล้วนะครับ มาเขียนโปรแกรมจริง ๆ แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เรารู้นะครับว่าอะไรครับ เรารู้ว่าอะไรครับ เรารู้ว่าข้อมูลนะครับ ที่ส่งให้กับ LCD เนี่ยนะครับ มีอยู่ 2 ประเภทใช่ไหมครับข้อมูลทั้ง 8 ขานี้ก็คือเป็นข้อมูลประเภทคำสั่งกับข้อมูลประเภทอะไรครับแสดงผลนั่นเองนะครับถ้าข้อมูลประเภทคำสั่งก็ทำไมครับก็ให้ขา RS เป็น 0 นั่นเองนะครับถ้าข้อมูลประเภทแสดงผลก็เป็นไงครับให้ขา RS เป็น 1 นั่นเองนะครับตรงจุดนี้นะครับแต่ทุกครั้งที่จะติดต่อกับ LCD นะครับต้องให้ขา E ตัวนี้เป็นอะไรครับเป็น 1 ก่อนทุกครั้งนั่นเองนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับทีนี้เรานะครับ ก็มาเขียนนะครับก็คือฟังก์ชันของเราก็มีอะไรครับที่แน่ๆมีอยู่ 2 ฟังก์ชันนั่นเองนะครับเราส่งข้อมูลประเภทคำสั่งให้ LCD กับเราส่งข้อมูลประเภทแสดงผลให้ LCD นั่นเองนะครับก็มีอยู่ 2 ฟังก์ชันนะครับก็คือฟังก์ชันที่เป็นอะไรครับที่เป็นข้อมูลประเภทคำสั่งกับฟังก์ชันอะไรครับอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเป็นฟังก์ชันที่เป็นข้อมูลประเภทแสดงผลนั่นเองนะครับ ก็มีอยู่ 2 ฟังก์ชันนะครับทีนี้เรามาดูฟังก์ชันประเภทแรกก่อนนะครับก็คือเป็นประเภทข้อมูลประเภทคำสั่งนะครับเราก็จะตั้งชื่อฟังก์ชันนะครับ เราก็ void นะครับ void นะครับ void อะไรครับ void ตั้งชื่อฟังก์ชันครับฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันประเภทคำสั่งนะครับผมจะตั้งชื่อว่า command นะครับฟังก์ชันนี้นะครับ void ก็คือฟังก์ชันนี้จะไม่ return ค่าใดๆให้ main นั่นเองนะครับ ข้อมูลประเภทคำสั่งสั่งอะไรนะครับสั่งอะไรผมก็จะให้เป็น unsigned นะครับตรงนี้ unsigned char นะครับ ให้เป็น unsigned char นะครับ คำสั่งนะครับตรงนี้ก็ผมก็จะให้เป็นอะไรครับตรงนี้Command นะครับ command นะครับผมย่อๆว่าเป็น ฟังก์ชันประเภท com ก็ได้นะครับ ก็คือคำสั่งนั่นเองก็คือรับค่าอะไรครับฟังก์ชันนี้ก็คือรับค่าฟังก์ชันก็คือรับค่ารหัสคำสั่งนั่นเองนะครับ unsigned char เป็นตัวแปรอะไรครับประเภท8บิตนั่นเองนะครับเป็นประเภท8บิตไม่มีเครื่องหมายนั่นเองก็คือ0จนถึง255นั่นเองนะครับถ้าใครผ่าน CD ชุดที่1มาแล้วนะครับชุดที่1กับชุด2มาแล้วก็ตรงนี้ก็จะรู้ดีนะครับว่าฟังก์ชันก็คือ void ตัวนี้ก็คือไม่ return ค่าให้ main นั่นเองฟังก์ชันที่ชื่อว่า command นั่นเองรับค่าอะไรครับรับค่า unsigned char นั่นเองในตัวแปร command นั่นเองนะครับ ก็คือรับค่าตัวแปร command นั่นเองจะให้สั่งว่าอะไรนะครับก็คือสั่ง unsigned char ก็คือสั่งอะไรครับ8บิตนั่นเองเพราะคำสั่งของเราเป็นไงครับขาข้อมูลของเรานะครับข้อมูลตรงนี้ของเราเนี่ยนะครับก็คือมีอยู่8บิตนะครับเราก็ทำไมครับรับคำสั่งมานะครับ8บิต8บิตก็คือจะไปสอดคล้องกับอะไรครับตัวแปร unsigned char นั่นเองนะครับตัวแปร unsigned char นั่นเองนะครับ8บิตตรงนี้นะครับไปสอดคล้องกับตัวแปร unsigned char นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็มาเขียนเลยนะครับบรรทัดแรกนะครับ บรรทัดแรกเป็นไงครับ ก่อนที่จะติดต่อกับ LCD นะครับเราก็ให้ขา E เป็นไงครับ ให้ขา E เท่ากับ 1 ก่อนนะครับ เป็นอย่างแรกเลยนะครับ หลังจากนั้นพอติดต่อแล้วนะครับ ข้อมูลจะเป็นข้อมูลประเภทคำสั่งได้เนี่ยขา S ต้องเป็นอะไรครับ ขา S ก็ต้องเป็น0นะครับ หลังจากนั้นเป็นอะไรครับพอร์ต0นะครับ เราก็ส่งออกไปนะครับ เราก็ส่งคำสั่งออกไปนะครับ เราก็ส่งคำสั่งที่เรารับมาออกไปนะครับ รับมาจากไหนก็คือรับมาจากตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือพอร์ต0เท่ากับอะไรครับ เท่ากับตัวแปร com นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นส่งออกไปแล้วเป็นไงครับ ส่งออกไปแล้วเราก็ delay ไว้พักหนึ่งนะครับ delay ไว้พักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนฟังก์ชัน delay นะครับ พักหนึ่งนะครับ พักหนึ่งเนี่ยนานแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ delay ไว้พักหนึ่งหลังจากนั้นเป็นไงครับ หลังจากนั้นเราก็ยกเลิกการติดต่อกับ LCD นะครับ ก็ขา E เท่ากับ 0 นั่นเองนะครับ แล้วก็ delay ไว้พักหนึ่งนะครับ delay ไว้พักหนึ่งนะครับ พักหนึ่งแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูนะครับ หลังจากนั้นก็ return กลับไป main นะครับ return กลับไป main นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเอง นี่ก็คือเป็นอะไรครับ เป็นข้อมูลประเภทอะไรครับคำสั่งนั่นเองนะครับ รับข้อมูลเข้ามาจากตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือรับข้อมูลเข้ามาจากตัวแปรอะไรครับ 8 บิตนั่นเอง แล้วก็ส่งไปออกไปอะไรครับ ส่งออกพอร์ต0นั่นเองนะครับ ส่งคำสั่งออกไปพอร์ต0เพราะว่านะครับเป็นอะไรครับ ข้อมูลพอร์ต0เนี่ยติดต่ออยู่กับ LCD นั่นเองนะครับ เป็นขาข้อมูล D0 จนถึง D7 นะครับ พอร์ต0ขา0ก็ต่ออยู่กับ D0 นะครับ พอร์ต0ขา1ก็ต่ออยู่กับ D1 นะครับ พอร์ต0ขา2ก็ D2 ไปจนถึงพอร์ต0ขา7ก็ติดต่อกับ D7 นั่นเอง ข้อมูลก็คือต้องเป็น 8 บิตนั่นเองนะครับ ตัวแปรที่เป็น 8 บิตก็คือตัวแปรประเภท unsigned char นั่นเองนะครับ ที่ไม่มีเครื่องหมายด้วยนะครับก็ unsigned เนี่ยแปลว่าไม่มีเครื่องหมายนะครับ ก็คือสอดคล้องกันนะครับ com เนี่ยนะครับเป็นตัวแปรประเภท unsigned char นะครับ เราส่ง com เนี่ยออกไปให้พอร์ต0นั่นเองนะครับ เพราะว่าพอร์ต0ต่ออยู่กับอะไรครับ ต่ออยู่กับ LCD นั่นเองนะครับ พอร์ต0ต่ออยู่กับ LCD เราก็ส่งตัวแปร com ไปให้อะไรครับ พอร์ต0นั่นเอง หลังจากนั้นก็ delay ไว้พักหนึ่งนะครับ เพื่อให้ LCD มันรับรู้คำสั่งเรานั่นเองนะครับ delay ไว้พักหนึ่ง หลังจากนั้นก็ยกเลิกการติดต่อกับ LCD นะครับ แล้วก็ delay ไว้พักหนึ่งเพื่อให้ LCD รู้ว่าเรายกเลิกกับการที่ติดต่อกับมันแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ return กลับไป main นะครับ return กลับไป main ก็เท่านั้นเองนะครับ ในคำสั่งของ command ทีนี้มาดู delay นะครับ ว่า delay แค่ไหน delay แค่นี้ครับ void นะครับ เราเขียนฟังก์ชัน delay ขึ้นมานะครับ void นะครับ ไม่รับค่าจากอะไรครับไม่ return ค่าให้ฟังก์ชัน main นะครับ หรือตรงจุดที่เรียกใช้นั่นเองนะครับ void ตัวนี้ก็คือไม่หมายความว่านะครับไม่ return ค่าให้กับฟังก์ชันที่เรียกใช้มันนะครับ command นี้ก็เหมือนกันนะครับ ฟังก์ชัน main เรียกใช้หรือฟังก์ชันอื่นใด ๆ ที่เรียกใช้ฟังก์ชัน command เนี่ยนะครับ void ข้างหน้านี้ก็คือหมายถึงว่าเราจะไม่ return ค่าให้ตรงจุดที่ฟังก์ชันนั้นเรียกใช้ฟังก์ชัน command นั่นเองนะครับ ตรงนี้ delay ก็เหมือนกัน void อะไรครับ delay นะครับ Void delay แล้วก็อะไรครับ void นะครับ delay ไม่มีการรับค่านะครับ เราหน่วงเวลาเฉยๆนะครับ เราไม่ได้รับค่านะครับ หน่วงเวลานะครับ เราก็ทำไมครับตรงนี้ เราทำไมครับ เราทำไมครับ ตรงนี้เราก็เขียนฟังก์ชันนะครับ เราก็เขียนนะครับ เราเขียนนะครับ for นะครับ เราเขียนอะไรครับ ตรงนี้ขอโทษทีนะครับ มีคนมานะครับ คืออย่างนี้นะครับ เราก็เขียนนะครับ for loop นะครับ i ตั้งแต่ i เริ่มต้นที่ 0ตราบใดที่ i เนี่ยน้อยกว่าอะไรครับ 255 เนี่ยนะครับทำไมครับ i พัดพัดนะครับ ก็เขียนหน่วงอยู่กับที่แค่นั้นเองฟังก์ชัน delay ก็เอาไว้หน่วงเวลา แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ unsigned char นะครับ ตรงนี้ตัวแปร i นะครับ ให้เริ่มค่าที่ 0 นั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ เป็นฟังก์ชันหน่วงเวลานะครับ ฟังก์ชัน char นะครับ ก็คือ unsigned char นะครับ i เท่ากับ 0 ก็ประกาศตัวแปรนะครับ เพื่อใช้ในฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือ for ก็คือเป็น loop นั่นเองนะครับ loop ก็คือ i เริ่มต้นตั้งแต่ 0 นะครับ จนถึงค่าตราบใดที่ 205 i น้อยกว่า 255 เนี่ยทำไมครับ ก็ให้เพิ่มค่า i 1 ขึ้นทีละ 1 ก็หน่วงอยู่กับที่นะครับ ไม่ให้มันทำอะไรนั่นเองนะครับ ไม่ให้โปรแกรมเราทำอะไร ก็หน่วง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 อยู่กับที่นั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอหน่วงเสร็จนะครับ เราก็ return นะครับ return ไปไหนครับ return กลับไปจุดที่เรียกใช้นั่นเอง ก็คือถ้านี้ตรงนี้นะครับ จุดที่เรียกใช้ก็คือจุดนี้นะครับ เราก็ return มาจุดนี้แล้วก็ทำตรงนี้ต่อนั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้รู้ได้ไงนะครับว่าหน่วงแค่นี้พอแล้วนะครับ ผมรู้ได้โดยการลองผิดลองถูกนะครับ รู้ได้โดยประสบการณ์นะครับ ว่าหน่วงเวลาแค่นี้พอแล้ว ถ้าไม่พอทำไงครับ สมมุติว่าหน่วงแล้วไม่พอ LCD มันไม่ work เราก็หน่วงต่อนะครับ หน่วงต่อทำไงครับ เราก็ Copy มานะครับ แล้วก็เราก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำไมครับ เราก็หน่วงต่อนั่นเองตรงนี้นะครับ อีกบรรทัดหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับจากการลองผิดลองถูกของผมนะครับ ก็คือ for loop เดียวตรงนี้ก็พอแล้วนะครับ loop ตรงนี้เราไม่ต้องหน่วงเพิ่มนะครับ ถ้าเราหน่วงเพิ่มขึ้นเราก็ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าจะหน่วงเพิ่มขึ้นอีกก็ทำไมครับ ก็หน่วงเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เพิ่ม for ขึ้นมาอีกนะครับ แต่เราไม่เอานะครับ เพราะว่าเราหน่วงไว้พอแล้วนะครับ เราไม่เอาแล้วนะครับ เพราะว่าจากการลองผิดลองถูกจากประสบการณ์ของเราเนี่ย for หน่วงไว้ครั้งเดียวก็พอนะครับ เพียงพอที่จะให้ LCD มารับรู้แล้วนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ เราก็หน่วง delay ตรงนี้ปุ๊บพอเรียกใช้ฟังก์ชัน delay มันก็มาหน่วง for ตรงนี้นะครับ วน loop อยู่กับที่วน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 อยู่กับที่นะครับ พอครบ i เท่ากับ 155 เมื่อไหร่นะครับ มันก็ return กลับมาจุดที่เรียกใช้ก็คือจุดนี้นั่นเอง แล้วก็ทำบรรทัดนี้ถัดไปนั่นเอง แล้วก็มาเจอ delay ตรงนี้ก็เข้ามาอีกนะครับ for ตรงนี้อีกนะครับ หลังจากนั้นก็หน่วงหน่วงหน่วงวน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 อยู่กับที่นะครับทำอยู่กับที่นะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่กับที่หลังจากนั้นทำไมครับพออยู่กับที่ครบแล้วมันก็ return กลับมานะครับ แล้วก็มาเจอ return ตรงนี้ก็กลับไป main หรือว่ากลับไปจุดฟังก์ชันที่เรียกใช้ command อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เขียนไปแล้วนะครับฟังก์ชัน command นะครับ ทีนี้มาดูฟังก์ชัน data บ้างนะครับ มาดูฟังก์ชันdata บ้างนะครับ เราก็ void นะครับ data นะครับ data อะไรครับ รับค่าอะไรครับ รับค่ามานะครับ รับค่า 8 บิตนะครับ gn จะให้แสดงผลตัวอะไรนะครับ ก็รับค่ามานะครับ unsigned char นะครับdat นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ dat ทีนี้นะครับฟังก์ชัน data นะครับ ข้อมูลชุดที่จะให้แสดงผลเป็นไงครับ ตอนแรกเราก็ให้ขา e เท่ากับอะไรครับ1นะครับ หลังจากนั้นเราก็ให้ขา rs เท่ากับอะไรครับ ข้อมูลที่จะแสดงผลนะครับ ต้องบอกให้ LCD มันรู้นะครับว่าข้อมูลที่เราจะส่งมาจากตัวแปร dat เนี่ยตรงนี้นะครับ เป็นข้อมูลประเภทแสดงผลนะครับ เป็นอะไรครับ ตรงนี้ rs ก็เป็น1นะครับ rs ก็เป็น1นะครับ หลังจากนั้นเป็นไงครับ หลังจากนั้นเราก็ส่งข้อมูลออกพอร์ต0ข้อมูลที่จะแสดงผลออกพอร์ต0นั่นเอง ก็คือ dat นั่นเองนะครับ ออกพอร์ต0นั่นเองนะครับ แสดงเป็นตัวอะไรนะครับ ก็ส่งออกพอร์ต0หลังจากนั้นก็เป็นไงครับ delay นะครับ delay ไว้พักหนึ่งนะครับ เพื่อให้ LCD มันรับรู้นะครับว่าเรานะครับได้ส่งข้อมูลประเภท dat เนี่ยออกไปพอร์ต0นั่นเองนะครับ delay ไว้พักหนึ่งเพื่อให้ LCD มันรับรู้นั่นเองนะครับ เพราะว่า LCD มันอาจจะทำงานช้าไปหน่อยนะครับ เราจึง delay เอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ delay เอาไว้นะครับ ก็เหมือนกันทุกประการนะครับ ต่างกันตรงที่อะไรครับ RS เท่านั้นเอง ตรงนี้ RS เท่ากับ 0 ก็คือเป็นข้อมูล 8 บิตประเภทชุดคำสั่งนั่นเอง ตรงนี้ RS เท่ากับ 1 ก็คือเป็น 8 บิตประเภทอะไรครับ ข้อมูลแสดงผลนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเป็นไงครับ หลังจากนั้นก็เลิกติดต่อกับ LCD นะครับ เราก็ให้ e เท่ากับ 0 นะครับ หลังจากนั้นอะไรครับ หลังจากนั้นก็หน่วงไว้พักหนึ่งเพื่อให้ LCD มันรับรู้ว่าเราเลิกติดต่อกับมันแล้วนะ หลังจากนั้นก็สิ้นสุดฟังก์ชันนะครับ เราก็ return นะครับ return ไปจุดที่เรียกใช้ของฟังก์ชัน data นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันทุกฟังก์ชันนะครับ ผมเน้นนะครับ ตรงนี้ต้องจบด้วย return เสมอนะครับ ต้องจบด้วยจุด return เสมอนะครับ ก็คือ return ไปไหนครับ ไปจุดที่เรียกใช้นั่นเองนะครับ ก็นะครับ นะครับเราก็ได้นะครับ ฟังก์ชันมา 2 ฟังก์ชันนะครับ บทนี้ก็คือฟังก์ชัน command กับฟังก์ชัน data นะครับ ก็คือนะครับฟังก์ชัน command ก็รับค่า input เป็นอะไรครับ เป็นตัวแปร com นั่นเอง เราก็ส่งตัวแปร com อย่างเนี้ยออกพอร์ต0นั่นเองนะครับ เป็นการอะไรครับ เป็นการใช้คำสั่งนั่นเองนะครับ ก็คือพอเราส่งตัวแปร com เนี่ยออกพอร์ต0ปุ๊บ เป็นการบอกให้ LCD รู้ว่าเราใช้คำสั่งนั่นเอง รู้ได้ไงก็คือขา RS เป็น0นั่นเองนะครับ เราขาให้ขา RS เป็น0ปุ๊บ ข้อมูลที่ส่งออกพอร์ต0เนี่ยนะครับ LCD มันจะรับรู้ทันทีว่าเป็นข้อมูลประเภทอะไรครับ ประเภทคำสั่งนั่นเอง สั่งอะไรครับ สั่งอย่าให้เคอร์เซอร์กระพริบนะครับ อย่าให้เคอร์เซอร์มันกระพริบ อย่าโชว์เคอร์เซอร์ สั่งเปิดจอ LCD สั่งปิดจอ LCD เป็นต้นนะครับ ก็คือสั่งทีนี้สั่งเนี่ยมันจะมีรหัสอยู่นะครับว่าสั่งอะไรนะครับ อย่างเช่นสั่งเคลียร์จอ LCD เนี่ยเราก็ต้องส่งข้อมูลนะครับคำสั่งรหัสของการเคลียร์ LCD เนี่ยก็คือ 0x01 นั่นเองนะครับ เป็นการส่งว่าเคลียร์จอ LCD อย่าให้จอ LCD มันว่างนั่นเองนะครับ ก็สั่งเป็น 0x01 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันบทหน้านะครับ ว่าต้องสั่งอะไรบ้างนะครับ LCD มันถึงจะทำงานนะครับ ตอนแรกนะครับ ต้องสั่งอะไรบ้างนะครับ LCD มันถึงจะทำงาน ทีนี้ 2 ฟังก์ชันนี้เราก็เขียนไว้เฉยๆก่อนนะครับ บทนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในบทหน้านะครับ ในบทหน้าเนี่ยนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจนะครับ ว่าเราต้องสั่งอะไรบ้าง LCD มันถึงจะเริ่มทำงานนะครับ เพราะว่า LCD เนี่ยเราต้องสั่งทำไมถึงต้องสั่ง เพราะว่า LCD เนี่ยมีไมโครคอนโทรลเลอร์อยู่ในตัวมันอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ควบคุมนะครับ เราต้องสั่งจากไมโครคอนโทรลเลอร์ของเราให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ของ LCD รับรู้นะครับว่า ไมโครคอนโทรลเลอร์ของ LCD รับรู้ว่านะครับตัว LCD ที่มัน control อยู่เนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไง แล้วก็จะให้มี option อะไรบ้างโชว์ไหม cursor กระพริบไหมนะครับ อะไรตรงอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าจะให้ cursor เลื่อนไปที่ตำแหน่งไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ข้อมูลตรงนี้จะเป็นข้อมูลประเภทคำสั่งนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันบทหน้านะครับ ว่าเราต้องสั่งอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะให้ ส่งข้อมูลประเภทแสดงผลให้ LCD นะครับ เราต้องสั่งอะไรบ้างนะครับใน LCD นะครับ เราต้องสั่งอะไรบ้างใน LCD เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสั่งอะไรบ้าง เราต้องสั่งก่อนนะครับ ถึงจะโชว์ข้อมูลต่างๆ ได้ใน LCD นะครับ ครับบทหน้าพบกันนะครับ บทหน้าจะเป็นอีก step หนึ่งนะครับ ในการสั่งLCD นะครับ หรือว่าเราจะ set option ของ LCD นั่นเองนะครับ ว่าให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ในตัว LCD เนี่ยรู้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ LCD ที่มันควบคุมอยู่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ครับบทหน้าพบกันครับ บทนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็นะครับบทนี้เราก็ save อันนี้ไว้ก่อนนะครับ ไฟล์นี้ไว้ก่อนครับ ครับบทหน้าพบกันนะครับ บทนี้ก็นะครับ เป็นไงครับ บทนี้สวัสดีครับ